เด็กๆวันนี้นะคะวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะเดี๋ยวเรามาเรียนอีกหนึ่งหน้านะคะในหน้าที่8นะคะเด็กๆเป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับส่วนประกอบของร่างกายนะคะเด็กๆจำได้ไหมคะที่คุณครูสอนว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูจากรูปภาพเลยนะคะ มีศีรษะใช่ไหมคะ ศีรษะอยู่ตรงนี้นะคะต่อไปตรงนี้เราเรียกว่าอะไรคะใบหน้าใช่ไหมคะใบหน้าก็มีส่วนประกอบต่างๆของที่ปรากฏอยู่ในใบหน้าของเราได้แก่ตานะคะคิ้วหูจมูกและปากนะคะรวมกันเราเรียกว่าใบหน้านะคะต่อไปตรงส่วนนี้นะคะเราเรียกว่าคอนะคะต่อไปนะคะตรงนี้นะคะเราเรียกว่าแขนใช่ไหมคะ ต่อไปตรงนี้เราเรียกว่ามือนะคะมือเอาไว้จับสิ่งของต่างๆนะคะ ต่อไปส่วนที่นะคะต่อจากลำคอลงมานะคะตรงนี้ส่วนนี้เราเรียกว่าลำตัวใช่ไหมคะต่อไปนะคะส่วนที่ต่อจากลำตัวลงมาเราเรียกว่าอะไรคะขาใช่ไหมคะและสุดท้ายตรงนี้ก็คือเท้านั่นเองนะคะทีนี้นะคะหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกายเราไปแล้วใช่ไหมคะอ้าวเด็กๆลองดูรูปภาพสิคะว่าเด็กผู้ชายคนนี้เห็นไหมคะยังขาดอะไรคะส่วนประกอบของร่างกายนะคะในฝั่งนี้เห็นไหมคะเด็กๆเด็กผู้ชายคนนี้เขามีฝั่งเดียวเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะวาดต่อเติมส่วนต่างๆของร่างกายส่วนที่ขาดหายไปเดี๋ยวเรามาลองทำดูนะคะเด็กผู้ชายคนนี้นะคะมีคอใช่ไหมคะเด็กๆก็วาดคอลงมาตามรูปแบบที่เขากำหนดให้ตรงนี้เลยนะคะฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะหลังจากคอลงมาแล้วเป็นอะไรคะ วาดลงมายาวๆเป็นแขนใช่ไหมคะมีแขนสองข้างเลยนะคะ เด็กๆวาดได้เลยนะคะไม่มีผิดมีถูกนะคะเด็กๆวาดตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะแขนเราลงมาแล้วก็มีนิ้วมือนะคะ1 2 3 4และ5นิ้วมือของเรามี5นิ้วนะคะต่อไปวาดลำตัวลงมาแล้วใช่ไหมคะเด็กผู้ชายก็ใส่กางเกงเด็กๆวาดกางเกงให้เขาด้วยนะคะต่อไป ต่อจากลำตัวลงมา ก็เป็นอะไรคะขานะคะขานั่นเองนะคะ และต่อไปก็เป็นนิ้วเท้านิ้วเท้าก็มีเท่าไหร่คะมี5นิ้วเหมือนกันนะคะ เด็กๆวาดแล้วเด็กๆก็ลองนับลงไปด้วยนะคะ ไม่สวยไม่เป็นไรนะคะเด็กๆวาดได้ตามจินตนาการเลยนะคะต่อไปทีนี้มาเป็นเด็กผู้หญิงบ้างนะคะเด็กผู้หญิงก็เหมือนกันเลยนะคะเราวาดต่อเติมให้น้องผู้หญิงคนนี้นะคะน้องผู้หญิงคนนี้ใส่อะไรคะใส่เสื้อใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราวาดแขนยาวๆลงมาก่อนนะคะ เด็กๆวาดได้เลยนะคะ ต่อไปเราวาดเสื้อให้น้องผู้หญิงคนนี้นะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ใส่เสื้อนะคะ เสร็จแล้วเด็กผู้หญิงก็ใส่กระโปรงใช่ไหมคะเราวาดแขนลงมาแล้วนะคะ ต่อไปเราวาดนิ้วมือ นิ้วมือมี5นิ้วใช่ไหมคะ 1 2 3 4 และ 5ต่อไปวาดขาลงมาค่ะ ขาก็มีทั้งหมด2ข้างเหมือนกันนะคะ ต่อไปเราก็วาดนิ้วเท้า 1 2 3 4 และ 5 นั่นเองนะคะเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปให้เด็กๆนะคะ ระบายสีนะคะ ระบายสีนะคะ ส่วนต่างๆนะคะ ให้สวยงามนะคะ อย่างเช่นผมเราจะใช้สีอะไรคะเด็กๆ เราก็เลือกใช้สีดำนะคะ คุณครูได้แจกสีให้เด็กๆไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆนะคะ ก็ลงมือระบายสีให้สวยงามได้เลยนะคะ เด็กๆระบายผมสีดำนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆสามารถเลือกใช้สีอื่นๆในการตกแต่งรูปภาพของเด็กๆให้สวยงามได้เลยนะคะ ระบายผมสีดำนะคะ เวลาเด็กๆระบายสีนะคะ พยายามให้อยู่ในรูปภาพนะคะ อย่าให้ออกไปนอกรูปภาพนะคะ เด็กๆจะได้เป็นคนเก่งนะคะ แล้วก็รูปภาพของเราก็จะทำไมคะ สวยงามด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆระบายออกนอกรูปภาพเดี๋ยวเด็กคนนี้ไม่สวยงามนะคะเราระบายผมดำๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบายอย่าให้มีช่องว่างขาวๆเลยนะคะ ระบายให้เต็มนะคะ ต่อไปนะคะ แล้วผิวคนเราสีอะไรเอ่ย สีเนื้อใช่ไหมคะ เด็กๆก็หยิบสีเนื้อหรือสีไข่ไก่อันนี้มาระบายนะคะ ระบายมาถึงลำตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆระบายนะคะ เด็กผู้ชายนะคะ ส่วนเด็กผู้หญิงให้เด็กๆนะคะ ลงมือระบายเองนะคะ เด็กๆนะคะ สามารถกำหนดสีเสื้อ สีกระโปรง หรือสีกางเกง ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ว่าเราชอบสีอะไร แล้วเราจะระบายสีอะไรในผลงานของเราเองนะคะ เสร็จแล้วลำตัวใช่ไหมคะต่อไปกางเกงเอาสีอะไรดีเอ่ยวันนี้คุณครูเลือกใช้สีส้มนะคะคุณครูให้เด็กผู้ชายคนนี้ใส่กางเกงสีส้ม นะคะเด็กๆก็ระบายไปนะคะ เด็กๆเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะจะใช้สีอะไรนะคะ ที่สำคัญต้องระบายให้อยู่ในเส้นนะคะห้ามออกนอกเส้นนะคะเด็กๆจะได้ผลงานที่ทำไมคะสวยงามนะคะ หรือใครจะวาดตกแต่งนะคะตกแต่งลายของกางเกงลายของเสื้อนะคะก็สามารถทำได้นะคะ เรียบร้อยต่อไปนะคะเราก็ระบายขา มีสองข้างใช่ไหมคะเด็กๆก็ระบายทั้งสองข้างเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กผู้ชายทีนี้เด็กผู้หญิงตรงนี้นะคะให้เด็กๆนะคะระบายให้สวยงามเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ